สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผม Rungch ในช่อง Rungch ซี เอช ครับผมอ่าคลิปนี้ก็ มาพบกันในเกม World of Tanks Blitz กันบ้างครับผมเกมรถถังของเรานั่นเอง หลังจากที่โอ้โห มัวแต่ลงคลิปของ War Robot อย่างต่อเนื่องครับผม เพราะว่ากิจกรรมต่างๆกำลังดุเดือดเนาะ ตอนนี้ก็เลยต้องลงคลิปของ อ่า World of Tanks กันบ้างเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องเหมือนเดิม สวัสดีเพื่อนๆอ่าที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศครับผม รวมทั้งที่อยู่สปป.ลาวครับผม สบายดีเด้อ เกาหลีก็เช่นเดียวกัน หรือตรงไหนก็แล้วแต่ที่รับชมช่องผมอยู่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ปลอดภัยจากโควิดครับผม เอาละครับผม ก่อนอื่นเนี่ยกิจกรรมของ World of Tanks เนี่ยก็มีเหมือนกันนะ ก็เนี่ยครับผมด้านซ้ายมือ เก็บชัยชนะเพื่อเอามาแลกของรางวัลเนาะ อธิบายง่ายๆเลยคือการเก็บชัยชนะต่อรอบเนี่ยแล้วมาแลกของรางวัลต่างๆกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายรวมถึง อ่า อ้าว ด่านใหม่ไปซะแล้ว ด่านแรงโน้มถ่วงเนาะ ก็เป็นด่านใหม่ มีโอกาสเล่นครั้งเดียวเองครับผม ด่านแรงโน้มถ่วงเนาะ ก็ไม่ได้ลงเล่นเลย ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ ผมได้ซื้อรถถังใหม่มาแล้วครับเพื่อนๆ นี่ หลังจากที่เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างเนาะ ก็ได้ซื้อรถถังคันใหม่เป็นระดับ วี ไอ ครับ วี ไอ ไอ หรือ วี สอง ก็แล้วแต่ที่แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเนาะ มาแล้วครับผม ก็กำลังจะ ค่อยๆสะสมแล้วเก็บรถถังคันใหม่ๆต่อไปเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ของสหภาพโซเวียต ก็ซื้อมาแล้วนะ ก็ถือว่าพัฒนาไปได้อีกขั้นหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็รถถังต่างๆที่ผมมีก็ประมาณนี้ครับผม แถวล่างที่ผมดูนี่เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนมากผมไม่ได้เล่นหลายของหลายๆประเทศเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าให้รีวิวรถถังตัวอื่นบ้าง ก็แน่นอนครับในอนาคต ถ้าผมมีรถถังเยอะๆ หลายรูปแบบหลายประเทศ ผมจะรีวิวคันต่างๆให้ดูแน่นอนครับผม แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นแบบมันๆแล้วกันเนาะ เล่นแบบสนุกๆ แบบโอ้แบบเสพการเล่นแบบว่ากากบ้าง เออลืมไปผมจะไม่ใช่คำว่ากากเนาะ โอเคไปจับคู่กันเลย ใช้การเล่นแบบว่า ถนัดบ้างเก่งบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ก็ว่ากันไปเนาะ เพื่อความมันเพื่อเพื่อนๆของ World of Tanks ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มีคนดูเกม World of Tanks เนี่ยค่อนข้างเป็นหลักร้อยเหมือนกันนะ ก็มาเล่นกันครับผม ไปกันเลย ดูซิว่าสักสามเกมเนาะ ดูซิว่าผมจะเป็นยังไง ถ้าเกิดจบช้าจบเร็วยังไงก็ ว่ากันครับผม วันละนิดวันละหน่อยครับผม เดินหน้า ไปกันเลย รถถังเราอยู่ระดับกลางๆของเซตนี้เนาะ เราก็ตามเพื่อนครับผม บางทีไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยผมอุ้ยเจอแล้วครับผมวิ่งไวมากเลยฝั่งโน้น บางทีพอไม่ได้เล่นปุ๊บเนี่ย การขับการอะไรมันก็นะ หรือว่าผมอยู่โหมดปกติหรือเปล่าเนี่ยผมก็ยังงงเลยนะรถถังวิ่งลอยๆยังไงพี่กลนี่ครับข้างหน้าสองคัน สามคันเลยครับผมเพื่อนเปิดฉากแล้ว เราเป็นคนไม่ทิ้งเพื่อนครับผมจะตายช้าตายเร็วเราไม่เกี่ยง ขออย่างเดียวอุ๊ย มาแล้วครับผมตรงนี้ครับ รถถังก็วิ่งเร็วมากเลยครับผม นี่ครับเปลี่ยนท้าย ว่าไง นี่ครับ ยิงไม่โดนครับโอ้โหสามคันครับผมโอ้เพื่อนเข้าไปบุกขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันจะไม่ไหวนะเอาไม่มาโอ้โดนยิงครับผมด้านหน้า เห็นแล้วว่าถูกยิง โอ้โหตอนนี้เยอะครับ ยิงครับผมหนึ่งนัด เข้าเป้าแล้วหนึ่งนัดครับโดนล้อมครับ หืมแล้วก็แตกครับผม นี่แหละครับผมคันเดียวในหมู่เลยครับผมอยู่ในกลุ่มเลยครับทำให้เกมแรกผมเนี่ยแตกไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนครับผม เพื่อเป็นประสบการณ์ในการเล่นเนาะ คันนี้นี่ยิงรัวดีจังครับผมตั้มตั้มตั้ม ในอนาคตเราต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ครับผม ก็สรรหาแต่ของดีๆเอาไว้เนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันเออมีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาเนาะผมชอบใจมากเลยน้องอดัมหรือเปล่าเขาอยู่ในแคนวอลโรบอทเขาบอกว่า เขาประมาณว่า มีความมุ่งมั่นดีครับผมเขาบอกว่าเขาจะกลับมาเป็นตำนานให้ได้เนาะโอ้โหคำนี้มันฟังดูดีมากๆเลยนะ เราต้องเป็นตำนานครับผม คือ ตำนานเนี่ยเป็นได้หลายแบบนะก็คืออาจจะเป็นแบบเก่งในตำนานหรือไม่ก็แบบอ่อนสุดในตำนานหรือว่าตายเร็วในตำนานอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ก็ขอว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเนาะการเล่นเกมครับผม เราต้องมีจุดยืน ไม่งั้นเราจะเล่นไปทำไมกัน เรียบร้อย แตก ตอนนี้ของเราก็เหลือสามคันแล้วครับผม ส่วนทีมคู่ต่อสู้ไม่ต้องพูดถึง เอ่อรถถังนั้นถูกทำลายไปแค่สองคันเท่านั้นเนาะแม่ ผมว่าเนี่ยผมพากเก่งกว่าการเล่นด้วยนะ <laughs> เวลาเล่นเนี่ย ยังขับไม่ถนัดยังไม่อะไรเลยอะแต่เวลาพากเนี่ยรู้สึกว่ามันดูเด็ดนะได้อารมณ์มากๆนะเวลาเล่นเกม World of Tanks เนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมเป็นตัวตัวเองมากเลยนะ เหมือนการเล่น War Robot ก็เหมือนกันครับผมมันเป็นอะไรที่สนุกเนาะ เทคนิคคล้ายๆกันครับผมเวลาโดนลุมมากๆเราต้องเลือกรถถังที่มีเลือดน้อยๆเนาะ เราจะได้มีโอกาสทำลายคู่ต่อสู้ได้อะไรประมาณนี้ แต่เมื่อคราวจำเป็นเนี่ยก็เลือกไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับผมบุกมาลงหูยิงมาอีกแล้วครับผมสามคันรวด ยิงคนละทีนี่ก็ ยับแล้วแล้ววิ่งเร็วด้วยหืมเรียบร้อยครับผมเป็นไปตามคาด เนี่ยครับพอรถถังเราเริ่มใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นเราก็ ต้องเจอกับความดุเดือด แบบนี้เลยครับผม โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลยครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะนานๆเจอกันทีมันต้อง จัดการอะไรหลายๆอย่างให้เรียบร้อยครับผม อย่าลืมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆยังเล่นเกมนี้อยู่ หรือว่าชอบดูการเล่นการพากย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็เข้ามารับชมกันเลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม รักกันต้องไม่ข้ามโฆษณาครับผม มันเป็นคอนเซปต์ของเราเนาะ รักกันต้องไม่ข้ามโฆษณาครับผม เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องในทางอ้อมครับผม โฆษณาจะช่วยทำให้ผมมีรายได้เนาะ เพราะตอนนี้ห้องเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย อืม หลังจากที่ขายของเรียบร้อยไปต่อครับผม
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
ตอนนี้รถถังของเราเนี่ยอยู่อันดับสองกันเลยทีเดียวนะ ของกลุ่มเลย ไปที่เพื่อนๆ ถึงผมจะอยู่อันดับสองเนี่ย แต่ผมเล่นน้อยนะ ประสบการณ์ผมอยู่ท้ายๆครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนำอะไรประมาณนี้ อืม ไปแล้วครับผม แงะมามองเราทำไมครับผม รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับพี่ ไม่น่าจะใช่นะ ไปครับผม เจอข้างหน้าหนึ่งคัน เพื่อนๆระวังตัวด้วย ฝั่งโน้นหนึ่งคัน โอ้สองคันแล้ว ไปครับ พึบ ซูมก่อนเลยครับ แหงนหน้าอย่างนี้ไม่สวย เพื่อนระวังตัวให้ดี ฝั่งโน้นมีแต่คันใหญ่ๆครับ ฝั่งนี้มีสองคัน จริงๆ ถ้าเรารวมใจกันบุกไปเลยเนี่ย อาจจะทำให้ทำลายรถถังฝั่งนี้ อ้อ มีซุ่มอยู่ตรงนู้นหนึ่งคันครับ เราถือว่าเรานี่ค่อนข้างใหญ่ นี่ครับ เราก็จะคืบคลานเข้าไปครับ กระดึบกระดึบ บุกเข้าไปเลยครับผม อ้าว มีคนเห็นเราครับผม อ๋อ อยู่ใกล้ๆเลย อยู่ใกล้ๆกันเลยครับผม ตรงนี้แล้วครับ ข้างหน้า ฝั่งเราแตกไปแล้วหนึ่งคันครับผม ไม่รู้ใครที่ไหน แต่ไม่ใช่เรา นี่ครับ เพื่อนเราส่องแล้ว นี่ครับ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา โอ้โห ยิงผมก่อนแล้วครับพี่
รถถังเสีย
โอ้โห ยิงโดนก่อครับ
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
นั่น ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอย โอ้โห โดนยิงจากด้านขวา นี่ไงครับ อย่าดันเพื่อน เอานี่ครับ โดนครับ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
เราจะกำลังจะแตกครับผม ถ้าออกไปตรงนี้แตกแน่ๆครับผม ฝั่งขวาต้องยิงเราแตกแน่ๆเลย นั่นไงครับผม
รถถัง
โอ้โห เนี่ยครับ ทางฝั่งขวาของเรานั้นไม่มีรถถังควบคุมอยู่เลยครับผม จึงทำให้รถถังฝั่งตรงข้ามเนี่ย ยืนยิงแบบสบายๆเลย อือหือ นี่ครับ ฝั่งเราก็ทยอยแตกจนเหลือคันสุดท้ายครับผม แม่ เป็นผู้นำนี่ก็ลำบากใจครับผม จะพาไปทางไหนก็อันตรายเนาะ ด้วยความไม่ชำนาญ ไม่เป็นไรครับผม จบเกมไปอย่างรวดเร็วเนาะ สองเกมผ่านไป โอ้โห จะเจอฉากแบบ สวยๆบ้างไหมเนาะ อย่างน้อยยิงได้ทีนึงครับผม โอ้โห เงินติดลบ แม่ ภาพเงินติดลบนี่ ไม่ได้เห็นนานแล้วเนาะ โฆษณาจังเลยอะครับผม คือยังไม่มีเงินเติมนะ รอไปก่อน สำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเล่นโอ้โหคันนี้เล็กสุดเราสบายใจแล้ว ผมเล่นคันเล็กๆผมรู้สึกสบายใจนะ คอยตามเข้าไปเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆจะดีกว่าครับผม ไปครับ ภาพความประทับใจยังอยู่ข้างหน้า
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว เคลื่อนขบวนไปไหนไม่รู้ครับผมตายด้วยความรวดเร็วครับผมเกมหนึ่งยิงได้ทีเดียวเองครับผมกระสุนที่เตรียมมาจำนวนมากนี่ไม่ได้ใช้เลยนะเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเตรียมกระสุนมาแค่สิบลูกก็พอดูซิว่าจะได้ยิงกี่ทีนะ เขาไปไหนกันล่ะ อุ้ยมาเร็วๆนะที่เพื่อนๆโอ้โหให้คันเล็กนำอยู่ได้ มาเลยครับผม ยิงแล้วยิงใครอ่ะอ๋อนู่นฝั่งนู้น โอ้โห อย่าให้เราไปเผชิญหน้าเลยเพื่อนๆมันดูไม่ดีนะ โผล่ขึ้นมาให้ยิงสักทีก่อนดิ เราจะรอดูสถานการณ์ครับผมเราจะไม่เพียงพล้ำมีคันใหญ่ครับผมระดับสามขีด อยู่ฝั่งขวามือเราหนึ่งคันเนาะ แล้วก็อยู่หลังเนินนี่หนึ่งคันที่เรดาร์เพื่อนเราจับได้มาครับโผล่ขึ้นมาครับ กระดึบกระดึบขึ้นมาอีกนิดนึงไหมนี่คันนี้เหมือนกันครับสองคันเลยอ้าวมีคนเห็นเรา เกาะแดงครับผมถอยดีกว่าถอยดีกว่าเกาะแดงเรามองไม่เห็นนะ คือมันหนาเกินไปกระสุนเรายิงไม่เข้า ประมาณนั้น นี่แหละครับเพื่อนๆต้องเล่นแบบนี้ มันถึงจะรู้สึกว่าดีหน่อยไม่งั้นผมตายเร็วกว่าเขาเลยนะ อ้าวนี่คันนึง โอ้โห ยิง
เรือบรรจุกระสุนถูกยิง
ครึ่งหลอดเลยครับผม
ที่มันไม่ระเบิด
ดีที่มันไม่ระเบิดก็บุญแล้วนี่ครับตอนนี้เพื่อนๆเราไล่บี้สองคันแล้วครับผม เราจะยังไม่ออกไปนะโอ้โหคันใหญ่มานี่ครับผมทำยังไงดี เราต้องหาวิธีหนีแล้วตอนนี้ ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะรู้ครับเราลงนี่นะครับ เอาโอ้โดนยิงด้านซ้าย
เครื่องยนต์ใกล้จะดับแล้ว
โอ้ยเครื่องยนต์ใกล้จะดับแล้ว เติมยาช่วยงานนี้ขาดทุนแน่ๆไปเร็วๆเพื่อน โอ้โหโอ้ยโดนยิงตูด โอ้โหนี่นะครับผมอุตส่าห์จะหาทำเลดีๆอยู่ก็ยังอยู่ไม่ได้นะเกมนี้ทำไมในสงครามนี่มันอยู่ยากจริงๆเลย โอ้โห สรุปนี่คือ ผมนี่ จะได้เล่นแบบดีๆไหมเนี่ยยิงเมื่อกี้ยิงหนึ่งทีครับผมงานนี้ขาดทุนแง่ๆยิงไปหนึ่งครั้งครับผมแต่ว่าโดนเกราะเนาะ อือหือก็คือสรุปง่ายๆเลยไม่ได้ทำ damage อะไรเลย ประมาณนี้ครับผม หาช็อตสวยๆก่อนปิดคลิปซะหน่อยดีไหมอ่ะแหมไม่เปิดโอกาสให้กันเลยนะเพื่อนๆหายไปไหนครับเนี่ยปล่อยให้รถถังเราโดนลุม โอ้เพื่อนๆมาช่วยเร็วๆหน่อยครับผม ถ้าชัยชนะถ้าเราได้รับชัยชนะมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ คะแนนก็จะเปลี่ยนไปครับผม จากที่เสียเปรียบเราจะได้เปรียบขึ้นมาเพราะเราชนะเนาะนี่คันนี้เพื่อนๆไม่ไปแล้วเนี่ยยิงอ้าว แตกไปตั้งเมื่อไหร่เนี่ยลืมดูเลย อืมต้องดูคันที่อยู่ข้างหน้าครับ คันที่กำลังบี้อยู่ คันหลังไม่ดูแล้วครับอืดอาด นี่ครับอุ้ย เลยนี่ครับอือ อ่าเลือดยังเยอะอยู่ครับผมตอนนี้ในเรดาร์เนี่ยเหมือนจะตัวต่อตัวนะ นี่เพื่อนเรามาช่วยแล้ว ยิงแล้วเรียบร้อยครับผมแตกตอนนี้ศัตรูเหลือเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นเดี๋ยวเราจะดูครับนี่กำลังจ่ออยู่เลย ก็คือถ้าเหลือคันเดียวเนี่ยไม่ต้องพูดครับผม โดนลุมแน่นอนก็เหมือนกับที่ เราโดนลุมแหละครับมันมีค่าเท่ากันเนาะ แหม่ ดุเดือด คนอื่นนะเล่นดูเดือดโอ้โหยังติดลบอยู่ครับผมแต่คะแนน คูณสองของเราเนี่ยยังได้ครับผมระบบไอ้ก็คือคะแนนการสร้างรถถังอิสระเนาะ คือเขาตั้งใจจะให้ผมซื้อจริงๆไหมเนี่ยแต่ผมไม่ซื้อจริงๆนะ ไม่เอานะกดเสียเวลาข้ามนะครับผม โอเคเราไปดูเกมต่อไป ด้วยความรวดเร็วเลย คันนี้ผมยังอัพไม่เต็มที่ครับผมก็คือยังอัพความเร็วไม่เต็มที่และอัตราการหมุนก็ยังไม่เต็มที่เนาะส่วน damage เนี่ยรถถัง วี สอง เนี่ยหรือ วี ไอ ไอ เนี่ยน่าจะตันอยู่ที่สองร้อยนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นยิงแต่ละครั้งเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมเราจะสะสมไปเนาะ เรื่อยๆเดินหน้าไปดิครับ เขาให้เดินหน้าแล้ว เราจะค่อยๆไปครับผม เรารู้ว่าถ้าเกิดเรารถถังขนาดใหญ่เนี่ย มันจะ มีรถถังขนาดเล็กเนี่ยอยู่ในกลุ่มเนี่ยสองถึงสามคันเนาะ เราก็จะเป็นหมวดนำอะไรประมาณนี้ แล้วรถถังเล็กก็จะตามมา นี่ครับวิ่งจีมาเลยครับผมจีมาแล้วฝั่งขวามือครับหนึ่งคัน เราโอ้ยโดนยิงจากไหนไม่รู้นู่นครับบนเมินโอ้โห ทำไมทำกับเราแบบนี้ได้เบรกครับ โอ้โห โอ้โหเกราะนะ เกราะนะครับเราต้องระวังครับผม มาแล้ว โดน โดนครับ แหมคนขับเราบอกตอกฝาโลงมันแน่ไม่รู้ฝาโลงใคร นี่ครับไม้ครับเขายิงติดเนิน นี่ครับ โดนครับครึ่งหลอด เห็นไหมครับการยื่นหน้ายื่นตามันเป็นอะไรที่เสียหายเยอะครับผม นี่ครับ
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
โอ้โดนอีกแล้วครับ โอ้โหสองคันนี่ครับ สามที่ครับผม เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนไม่มาช่วยจังหวะนี้เรามีโอกาสแตกสูง ยิงครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ครับผมสองต่อสองเกือบครับผมคู่ต่อสู้เนี่ยเกือบไปเหมือนกันตอนนี้เพื่อนเราก็เราก็แตกแล้วเพื่อนเราก็ เพื่อนเรากำลังมาครับ ตอนนี้กำลังล้อมรถถังสองคันนี้นะเพื่อจะตีตื้นครับผม ยิงอะไรพี่โอ้โดนช้าๆ อื้อหือ ดุเดือดครับผม อื้อหือโดนครับ เรียบร้อยครับแตกไปหนึ่ง ใครแตกฝั่งนี้ แตกไปอีกสองแล้วครับผมโอ้โหถือว่าถ้ามาเร็วอีกหน่อยเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ตายเนาะ พอดีขึ้นครับผมได้ยิงไปหลายทีเหมือนกัน แต่ตอนนี้ศัตรูยึดจุดเอ่อยึดฐานไปแล้วนะครับสองฐานแล้ว เราก็ต้องรีบกันนิดนึงโอ้โหทีเดียวแตก กลายเป็นสามต่อสามนะครับผม แต่ศัตรูยึดจุดไปแล้วสองจุดครับผมการเล่น World of Tanks เนี่ยมันเป็นก็เหมือนกับว่าทุกวันนี้นะครับผมมันสามารถเล่นคลายเครียดได้เลยเพราะว่าการจับคู่ก็รวดเร็วแล้วก็เกมแต่ละเกมเนี่ยจบค่อนข้างเร็วมากๆเนาะ ก็เรียกได้ว่าเล่นกันยาวๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่เคร่งเครียดเนาะ ถือว่าเป็นเกมที่ เปิดตัวมานานแล้วก็สร้างความสุขเนี่ยให้เพื่อนๆอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนาจากผู้พัฒนาเองเนี่ยตลอดเวลาเนาะ แตกแน่ๆครับ งานนี้ ยิงไม่เข้า คือยิงไม่เข้าหรือยิงไม่โดนไม่ทราบแต่คราวนี้เรียบร้อยครับผม ก็แตกไปในที่สุดเนาะ เกมนี้ก็เอาอีกเหมือนเดิมครับผมวันนี้จะมาโชว์ความพ่ายแพ้ให้เพื่อนๆได้ดูจนครบเนาะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมต่อไปเนี่ยเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับผม เพื่อให้ห่างหายความคิดถึงกันเนาะแพ้ชนะไม่เกี่ยวครับผมขอให้เรามีความสนุก แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ มีความบันเทิงเนาะเล่นแล้วก็สบายใจก็เล่นไป ไม่ขาดทุนครับงานนี้ ไปต่อกันเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับผมใครที่ยังชอบดูชอบใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม เป็นเรื่องธรรมดาการเริ่มต้นใหม่การประสบการณ์ในการเล่นนะครับจะบ่งจะบ่งบอกแล้วก็จะทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับผมหลังจากทำคลิปเสร็จผมก็จะเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เพื่อจะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆครับ แต่ตอนนี้เรามาตั้งใจเล่นกันก่อนครับผมถึงเวลาลุยกันแล้วครับผม เราจะดูสถานการณ์ก่อนดีกว่าเนาะว่าสถานการณ์ตอนไหนเป็นยังไงบางทีเราไปก่อนหรืออะไรพวกนี้ เพื่อนเราก็มาไม่ทันเนาะอย่างเงี้ยครับแตกกลุ่มกันไปหมดเลยครับผมรถถังเนี่ยไม่ได้เป็นขบวน เราต้องไปครับทำไงได้ เราต้องไปช่วยเพื่อนครับเกาะกลุ่มไปครับทางนู้นสองคัน ทางนี้สองคันเรามาทางนี้เป็นสามคันเจอครับผมเพื่อนพวกกำลังยึดจุดตรงนี้อยู่ถอยหลังมาแล้วครับ ต้องดูให้แน่ชัดก่อนครับว่ากี่คัน โอ้ตกเหวอ้าว ดีนะ ตีนตะขาบไม่เสียหายนี่ครับอยู่บนยอดเขา ยิงผมแล้ว นี่ครับโดนยิงก่อนเนี่ยเสียเปรียบตลอดแต่เพื่อนเราไปครับเราต้องไปช่วยเพื่อน เขาคันเดียวเราสามคันครับผมกำจัดได้รีบกำจัดเลย เพื่อนๆเนี่ยโอ้โห นี่ครับยิงไป ระวังข้างหลังด้วยครับ โอ้โดนยิง ถ้ายิงเราก่อนนะหูเกาะก็หนาเหลือเกินครับ ยิงเรียบร้อย เรายิงได้หนึ่งคันครับผม บอกแล้วมันต้องมีดีกันบ้างแล้วคันหลังครับข้างหลังเลือดน้อยมากๆเรียบร้อยครับผมตอนนี้เรานำครับผมสวยงามมากๆครับผมโอ้โหว้าวแตก มีรถถังคันหนึ่งเห็นเราแล้วจากจอเรดาร์ นี่ครับ หน้าอ่อนอย่างนี้ยิง เรียบร้อยครับ ดับก่อนครับ นี่ครับมันจะแตกแล้ว โหลดหน่อยเร็วเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับผมเพื่อนเราช่วยครับ ใครยิงแตกไม่แตกไม่สำคัญเรารอดชีวิตมาก็โอเคแล้วโอ้โหเหลือนิดเดียวพลังเหลือเก้าเพื่อนๆประมาณว่าขี่ชนถังนี่ผมจะแตกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เหลือแค่เก้าครับผมถ้าผมขี่ชนบ้านเนี่ยรถถังผมจะพังไหม <laughs> เวรกรรมจริงครับผมเหลือแค่เก้าเนาะ ยิงไกลๆครับ ต้องระวังครับผม มาแล้ว ถึงเราจะเหลือพลังชีวิตน้อยแต่เราก็ยังรักเพื่อนๆอยู่นะเหลือสองคันครับผมปลอดภัยได้ อย่าเล็งเราเป็นพอนี่ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเหลือแค่เก้ายังได้อีกสองยังได้อีกคันนึงครับผมโอ้โห เป็นเกมปิดฉากที่แบบผมประทับใจแล้วผมว่าอย่าชนผมครับผมเพื่อนเดี๋ยวผมแตก โอ้โหครับตอนนี้ตายก็ไม่เสียดายชีวิตแล้วชีวิตการเป็นทหารของเรานั้น ยิงเรียบร้อยครับผมเจ้าเพื่อนหันมาแล้วครับหันมาแล้ว เอามาได้หันมาทางเราครับผมเฮ้ยหันมาทางเราครับ อย่า ยิงโอ้โห ยิงสวนกันครับผมผมเองก็ทำ damage ไปได้หนึ่งร้อยนิดๆนะครับผมแต่ตอนเราก็แตกครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่ บอกได้เลยครับผมพอเล่นมาแล้วเจอฉากแบบนี้การเล่นแบบนี้มันมันฟินมากๆเลยนะผมเองเนี่ยชอบใจจริงเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมเอาไว้เจอความสนุกกว่าจะได้ความสนุกแบบถูกใจก็เล่นเอาไปซะ นานกันเลยทีเดียวโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย